สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่1ธันวาคมถึง15ธันวาคม2566นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะเราก็มาเปิดพื้นดวงกันก่อนนะคะว่าพลังงานดวงปักนี้ของชาวราศีตุลลัคนาตุลมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ พลังงานไพ่ของชาวราศีตุลท่านได้ไพ่อัศวินถ้วยนะคะ อัศวินถ้วยอาจจะแปลว่าได้เดินทางหรือมีเกณฑ์ได้ซื้อรถ ป้ายแดงนะคะก็ได้นะคะ มีไพ่ Page of Wands มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องงานมี7เหรียญมีรายได้ผลประโยชน์เข้ามานะมีโชคลาภเข้ามา10ไม้ งานเข้ามาเยอะนะคะปักนี้งานเยอะงานเยอะเงินเยอะค่ะมีเกณฑ์เดินทางจริงๆค่ะไพ่6ดาบบางท่านอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะ หรือมีคนทางไกลชาวต่างชาติเดินทางมาหาท่านก็ได้นะคะ มีไพ่10ดาบเป็นเรื่องที่ ความกังวลในใจมันถูกปลดล็อกค่ะไพ่9ถ้วยคือความสุขค่ะ มีใครเอาของขวัญของฝาก ต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่ามาให้ท่านก็ได้นะกระเช้าของขวัญนะของเต็มตะกร้าเนาะ9ถ้วยความสุขค่ะไพ่ใบนี้นะเนี่ยราชาถ้วยมีคนมามอบความรักให้ท่านได้มีผู้ใหญ่รักและเมตตามีสิ่งเก่าๆกลับมาหาท่านได้นะคะอาจจะเป็นเพื่อนเก่ารักเก่าก็ได้ด้วยถือว่าดีมากค่ะหรืออาจจะเป็นใครที่คบหากันมานานก็อาจจะเป็นประกาศข่าวดีก็ได้ไพ่ Judgment มั่นหมายแต่งงานนะคะไพ่ออกมาดีมากเลยอะนะคะ หนึ่งนะคะขอเจาะอีกเรื่องหนึ่ง พูดเรื่องงานก่อนนะคะอาจารย์มองว่า10ไม้เนี่ยแน่นอนค่ะชาวตุลท่านเป็นคนมีความรับผิดชอบนะคะเมื่อท่านมีความรับผิดชอบสิ่งที่ท่านทุ่มเทไปถึงแม้มันจะเหน็ดเหนื่อยคำว่า10ดาบนะคะแต่มันไปถึงฝั่งแน่นอนค่ะการพายเรือ นะคะจะต้องถึงฝั่งข้างหน้า ดวงดาวท้องฟ้าสุขสกาวแบบไม่มีเมฆบดบังอะไรเลยท้องฟ้ากระจ่างนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยมัน เขาเรียกว่าสำเร็จมันลุล่วงปัญหามันแก้ไขได้หมดนะไพ่10ดาบนะคะเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องของการได้รับข่าวดี Page of Wands ผลประโยชน์นะ อัศวินถ้วย9ถ้วยผลประโยชน์บางท่านอาจมีเกณฑ์ซื้อรถซื้อบ้านเกิดขึ้นในปักนี้ได้ มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศที่อาจารย์พูดไป Emperor หรือคนทางไกลเดินทางมาหาท่านมาพร้อมกับเงินด้วยมาเปย์ท่านก็ได้ หรือได้ข่าวดีมั่นหมายแต่งงานเกิดขึ้น Judgment ได้นะคะราชาถ้วยคนนี้เขารักท่านมากนะคะหรือถ้าแปลเรื่องงานผู้ใหญ่ใจดีค่ะผู้ใหญ่รักเมตตา support สนับสนุนให้ท่านเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนขึ้นอีกต่างหาก นี่คือข่าวดีของชาวราศีตุลในปักนี้นะคะ ดีมากมายเลยค่ะ โอเคเรามาเจาะในเรื่องของความรักอีกครั้งนะคะ ความรักของคนมีคู่ก่อนนะคะ พลังงานดวงคนมีคู่เรื่องของความรักเป็นยังไงนะคะ หกไม้เท้านะคะ ราชาไม้ไพ่สวยค่ะ ไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่10ดาบ ไพ่ The Empress ก็เหมือนที่อาจารย์แปลไปจากไพ่ชุดตะกี้นะคะว่า10ดาบคือจบปัญหานั่นเองนะคะ เพราะไพ่ทุกใบดีหมดนะคะ เพราะฉะนั้นหกไม้เท้าคือ Victory นะคะ เป็นไพ่ชัยชนะ เหมือนกับอัศวินท่านนี้ไปรบชนะกลับมา ก็เหมือนชาวตุลล่ะค่ะ ท่านทำอะไรลงไปผลงานของท่านเข้าตาแน่นอนนะคะ ราชาไม้เท้าเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งในเรื่องงานที่อาจารย์พูดไปก็สำเร็จ ถ้าเป็นความรัก อะไรก็ตามที่อาจจะเหมือนกับว่า เป็นปัญหาเหมือนจะเลิกจะจบกันไปจริงมันก็ไม่ได้จบจริงหรอกค่ะ แต่มันแค่อาจจะจบปัญหาในสิ่งที่พวกท่านค้างคาในใจกันมากกว่านะคะอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของการคิดมากกว่าระแวงไพ่เจ็ดถ้วยนะคะก็จะ นำมา พูดคุยกัน ปรับความเข้าใจกัน Empress ท่านก็ยังอยู่ตรงนี้เขาก็ยังอยู่ตรงนี้ ความรักก็ยังไปต่อกันนะคะ ความเจ็บปวดบาดแผลทางใจมันจะถูกเยียวยาด้วยความรู้สึกดีๆของเขาที่จะมาปลอบประโลมมา support มาดูแลท่านนั่นเองนะคะ โอเค ขอดูเขาบ้างนะคะ พลังงานของคนรักของชาวตุลนะ เขาเป็นไพ่ The Fool นะคะ เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ take care ดูแลท่านได้ดี เป็นคนเอาอกเอาใจดีเขาเป็นคน มีมนุษยสัมพันธ์ดีอาจารย์มองอย่างนั้นนะคะ ก็ พูดคุยทำให้ท่าน เขาเรียกว่าจากที่ทุกข์ๆก็คลายทุกข์ได้สุขใจได้ และสำคัญเขาก็จะบอกแหละว่าเขาไม่ไปไหนหรอกเขาก็ผูกพันกับ ชาวตุลนี่แหละไม่ไปไหนจริงๆอะไรประมาณนี้8ไม้เท้ายังมีเป้าหมายร่วมกันยังมีอนาคตความหวังความฝันร่วมกันกับท่านนี่แหละนะคะอัศวินถ้วยนี่คือสิ่งที่ เขาก็จะมี action แบบนี้กับชาวราศีตุลนะคะแล้วจะมีอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ ของท่านกับคนคนนี้นะคะขอเปิดเพิ่มอีกสัก5ใบเนาะ ว่ายังไงPage of Wands นะคะแล้วก็ราชินีไม้6ดาบ พลังงานธาตุไฟขึ้นมาเนี่ยคือความ active อยู่แล้วนะคะก็ยังมีพัฒนาการความรักความสัมพันธ์ที่ไปในทางที่ดีขึ้นมากๆนะคะไพ่6ดาบไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามก็จะไม่ทอดทิ้งกันก็จะเนี่ยแหละค่ะนั่งเรือพายเรือไปด้วยกันนี่แหละ ไม่มีใครที่จะมาสละเรือแล้วก็ เอาตัวรอดใคร ต่างคนต่างไปไม่มีนะคะยังมีเป้าหมายร่วมกันอยู่อัศวินเหรียญอุ้ยยังเป็นสิ่งที่ เป้าหมายคือความสุขเป็นครอบครัวเป็น family ด้วยกันนะคะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น กับชาวราศีตุลไพ่สวยมากเลยอ่ะ ขอสรุปไพ่อีกครั้งนะคะ ไพ่สวยจนอาจารย์ไม่อยากเปิดเพิ่มเลยนะนี่เห็น10ถ้วยขึ้นมาเนี่ยสวยงามมากเลยนะคะขอดูอนาคตอีกครั้งนะคะของชาวตุลพัฒนาการความรักของท่านในอนาคตนะคะเป็นไพ่เติมเต็มความรักไพ่สตาร์ เป็นเป้าหมายที่มีด้วยกันอาจารย์พยายามแปลไพ่ใบนี้ให้ท่านเข้าใจเสมอว่านกอินทรีสองตัวนี้ มีเป้าหมายร่วมกันนะเหมือนท่านสองคนนี้แหละ ดาบสวมมงกุฎช่อมะกอกนะคะอาจจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์ที่จะต้องมีร่วมกันความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะมีความรักแต่ก็ต้องมีความมั่งคั่งความมั่นคงนะคะจะต้องไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง ต้องเสียใจนะคะ8ดาบจะไม่มีเรื่องเหล่านั้นเกิดขึ้นจะขจัดปัญหาอะไรก็ตามที่มันเป็นจุดบอดในความรักของท่านจะไม่มีอีกต่อไปนะคะนี่คือสิ่งที่คนคนนี้จะทำเพื่อชาวราศีตุลนะคะก็คือ judgment นี่แหละค่ะเป็นการ เขาเรียกว่ารักษาคำพูดเป็นการประกาศเป็นการเปิดจริงๆนะคะโอเคเรามาดู ข้อความจากเขาผ่านไพ่ Romance Angel นะคะข้อความความรักความรู้สึก ของเขาบางสิ่งเขาอาจจะไม่ได้บอกเราทุกเรื่องทุกราวบางคนก็ปากหนักนะก็ไม่พูดอ่ะใจก็อยากให้พูดแต่ปากก็ไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยนะขอให้ไพ่พูดแทนเขาก็แล้วกันนะคะ โอเคไพ่จะพูดแทนเขาว่ายังไงPassion โห เขาบอกว่า ท่านน่ะดึงดูดเขาเข้าหาเสมอเขารักท่านมากท่านเป็นรักแท้ของเขาจริงๆ to love นะคะเนี่ยมีความเสน่หาในตัวท่านมีความหลงไหลในตัวท่านมากมายไม่เคยที่จะเบื่อหน่ายเลยนะคะ นะคะอาจจะพยายามที่จะมีลูกด้วยกันก็ได้นะมีอนาคตที่จะมีลูกด้วยจริงๆด้วยนะเนี่ยมีไพ่เด็กๆขึ้นมานะคะ อาจจะพยายามที่จะสร้างอนาคตด้วยการมีลูกด้วยกันนะคะเป้าหมายชีวิตแบบนั้นเนาะแล้วก็บอกเลยว่าท่านน่ะเสน่ห์ร้อนแรง attraction ดึงดูดเขาเข้าหาเสมอเขาไม่เคยเบื่อเลยนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกชาว ตุลนะคะโอเคเราต่อด้วยคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดชาวราศีตุลนะคะ พลังงานไพ่บอกเพจ Pentacle นะคะเจ้าหญิงถือเหรียญแต่ไพ่นี้ อาจจะแปลว่ากำลังนั่งเขียนจดหมายนั่งทำงานอยู่แล้วก็มีมือหนึ่งถือเหรียญก็คือครุ่นคิดนะคนโสดน่าจะครุ่นคิด เรื่องของ ความมั่นคงของตัวเองเรื่องอนาคตก็ได้นะ หรือถ้าเป็นความรักก็น่าจะเคยเจ็บปวดอย่างมากมาจนมีความรู้สึกว่า หวาดระแวง ไม่กล้าที่จะเปิดใจกับใครจริงๆกลัวที่สุดคือ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะคนโสดยังมีความรู้สึกหวาด ระแวงในเรื่องของความรักอยู่นะคะท่านจึงยังไม่พร้อมที่จะ มีใครสักเท่าไหร่นะคะยังคิดถึงเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของการงานการสร้างตัวตนของตัวเองให้เป็นที่ยอมรับให้เป็นที่ประจักษ์นี่แหละเป็นสิ่งที่คนโสดชาวตุลปรารถนานะคะราชินีไม้ Emperor เนี่ยฉันต้องเก่งผมต้อง เด่นผมต้องเป็น Emperor เป็น อะไรที่ยิ่งใหญ่หรือฉันต้องเป็นนางพญาเนี่ยนะคนโสดชาวตุลทั้งคนมีคู่โทษทีค่ะทั้งหญิงและชายหรือเพศที่3ก็ตามท่านก็คิดถึงเรื่องของอำนาจชื่อเสียงบารมีความร่ำรวยเห็นไหมราชาเหรียญนะคะความรักก็อาจจะบอกว่า Prince of Chalice ขออยู่แบบคนเดียวไปก่อนสักพักไหมอะไรประมาณนี้ไม่อยากเจ็บปวดอีกแล้ว ขอสร้างตัวเองก่อนอาจารย์ก็แปลจากหน้าไพ่แบบนี้จริงๆนะคะว่าท่านยังมีความคิดแบบนี้อยู่อ่ะ หรือไม่อ่ะลองดูว่าถึงแม้ท่านจะคิดอย่างนี้แหละ แล้วจะมีใครเข้ามาบ้างไหมอาจารย์อยากดูเพิ่มเนาะ มีใครจะเข้ามาทำลายกำแพงใจท่านได้ไหมเนี่ยลองดูนะ ราชินีเหรียญ <laughs> อ้าวมีซะด้วยดิ Lover หนึ่งถ้วย9ดาบ ขออีกใบนะโอเคมีนะอาจารย์มองว่ามีนะคะถ้าจริงๆแล้วท่านตั้งป้อมตั้งปราการของตัวเองไว้อะเนาะแต่ทีนี้อาจจะมีใครสักคนมาเปิดความรู้สึกเปิดรักบอกรักจีบเข้าหาท่านแบบ ขยันมากอ่ะ คือเขาจะไม่ยอมแพ้ง่ายในสิ่งที่ท่านแบบปฏิเสธใช่ไหมเขาก็จะอุ้ยเที่ยวไรเที่ยวคือเที่ยวมาเที่ยว อะไรประมาณนั้นจนทำให้ท่านใจอ่อนนะไพ่หกเหรียญยอมไมตรีรับไมตรีกับเขายอมพูดคุยกับเขาเนี่ยมีโอกาสจะเป็นแบบนั้นเกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันคนที่เข้ามาจะเป็น ชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร ชาวเมถุนธาตุลมก็ได้ธาตุน้ำก็มีอะไรประมาณนี้ก็คุยไปได้นะคะอย่างน้อยเขาก็ทำลายกำแพงใจท่านได้จริงๆแหละแบบนี้นะคะก็ขอให้คนโสดโชคดีเจอเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้มา เขาเรียกว่าเยียวยาในความรู้สึกเดิมๆทำให้เรา ลืมอดีตที่มันเจ็บปวดไปเลยก็ได้เหมือนกันเนี่ยไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะโอเคค่ะก็ขอให้ทั้งคนโสดคนมีคู่ชาวตุลและท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุข ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ